นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กัจจายนะจะมหาเถโร พุทโธพุทธานัง พุทธตังพุทธัญจะ พุทธสุภาสิตัง พุทธตังสมนุปปัตโต พุทธโชตังนะมามิหัง ปิโยเทวมนุสสานัง ปิโยพรหมนมุตตโม ปิโยนาคะสุปันนานัง ปิยินทริยังนะมามิหัง สัพเพชนาพหูชนา ปุริโสชนาอิถีชนา ราชาภาคินิจิตตัง อาคัจฉาหิ ปิยังมามะ กัจจายนะจะมหาเถโร พุทโธพุทธานัง พุทธตังพุทธัญจะ พุทธสุภาสิตัง พุทธตังสมนุปปัตโต พุทธโชตังนะมามิหัง ปิโยเทวมนุสสานัง ปิโยพรหมนมุตตโม ปิโยนาคะสุปันนานัง ปิยินทริยังนะมามิหัง สัพเพชนาพหูชนา ปุริโสชนาอิถีชนา ราชาภาคินิจิตตัง อาคัจฉาหิ ปิยังมามะ กัจจายนะจะมหาเถโร พุทโธพุทธานัง พุทธตังพุทธัญจะ พุทธสุภาสิตัง พุทธตังสมนุปปัตโต พุทธโชตังนะมามิหัง ปิโยเทวมนุสสานัง ปิโยพรหมนมุตตโม ปิโยนาคะสุปันนานัง ปิยินทริยังนะมามิหัง สัพเพชนาพหูชนา ปุริโสชนาอิถีชนา ราชาภาคินิจิตตัง อาคัจฉาหิ ปิยังมามะ กัจจายนะจะมหาเถโร เทวตานรปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ มหาลาภังภวันตุเม ลาเพนะอุตโมโหติ โสระโหปัจจยาทิมหิ มหาลาภังสัพพลาภา สทาโสถิภวันตุเม ด้วยอำนาจแห่งคุณพระพุทธ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระธรรม ด้วยอำนาจแห่งคุณพระสงฆ์ ด้วยอำนาจบารมีพระสังกัจจายน์ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้า ได้สร้างสั่งสมมา ไม่ว่าจะเป็น บุญจากการสวดมนต์ก็ดี จากการนั่งสมาธิก็ดี จากการให้ทานก็ดี บุญจาก และบุญทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสั่งสมมา ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ จงส่งผลและดลบันดาล ให้คำอธิษฐานของข้าพเจ้าต่อไปนี้ จงสำเร็จเป็นจริง ฉับพลันทันใจ เหนือความคาดหมายทุกประการ